กรมการทหารช่างขอบรรยายสรุปการเตรียมความพร้อมในการผลัดเปลี่ยนกำลังของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน ระหว่างผลัดที่ หนึ่ง และผลัดที่ สอง ในภารกิจรักษาสันติภาพ อันมิส United Nations Mission in South Sudan การเตรียมการสำหรับการผลัดเปลี่ยนกำลังของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สอง กับผลัดที่ หนึ่ง เพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพร่วมกับสหประชาชาติ United Nations Mission in South Sudan อันมิส ณ ที่ตั้งเมืองจูบา สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน ได้รับมอบภารกิจ วางแผน สำรวจ ก่อสร้าง และซ่อมแซมเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักและรอง ในพื้นที่ที่ได้รับการแบ่งมอบ และปฏิบัติงานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในพื้นที่ค่ายทหารของสหประชาชาติ รวมถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เผยแพร่สู่ประชาชนชาวเซาท์ซูดาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ด้านการส่งกำลังบำรุง กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สอง เตรียมการการส่งกำลังเพิ่มเติมไปยังเมืองจูบา สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ได้กำหนดการจัดการเคลื่อนย้ายไว้ สาม รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การขนย้ายสิ่งอุปกรณ์ทางเรือ สอง การขนย้ายสิ่งอุปกรณ์ทางอากาศ และ สาม การขนย้ายกำลังพลพร้อมสิ่งอุปกรณ์ทางอากาศ โดยเครื่องบินเช่าเหมาลำของสหประชาชาติ ทั้งนี้ต้องใช้เวลาในการเตรียมการด้านเอกสาร เพื่อขออนุมัติการเคลื่อนย้ายประมาณ สิบสาม สัปดาห์ ได้แก่ หนึ่ง การรับประกันความปลอดภัย สอง การเว้นภาษีขั้นต้น และ สาม การเว้นภาษีขั้นสุดท้าย โดยกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สอง ได้รับมอบสิ่งอุปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก ได้แก่ กรมการทหารช่าง กรมแพทย์ทหารบก กรมการทหารสื่อสาร กรมยุทธโยธาทหารบก กรมพลาธิการทหารบก กรมสรรพาวุธทหารบก และกรมการขนส่งทหารบก และหน่วยขึ้นตรงของกองทัพไทยได้แก่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กรมยุทธบริการทหาร และกรมการทหารสื่อสาร กองบัญชาการกองทัพไทย กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สอง ได้ดำเนินการบรรจุหีบห่อ จัดเก็บสิ่งอุปกรณ์ และวางแผนการบรรจุเพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายสิ่งอุปกรณ์ ด้านกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ สอง จัดกำลังจากกรมการทหารช่าง กองทัพภาคที่ หนึ่ง กรมยุทธการทหารบก กรมส่งกำลังบำรุงทหารบก สำนักงานพระธรรมนูญทหารบก กรมสรรพาวุธทหารบก กรมการทหารสื่อสาร กรมแพทย์ทหารบก กรมยุทธศึกษาทหารบก และกองบัญชาการกองทัพไทย การเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลประกอบด้วย การตรวจร่างกาย และคัดกรองโรคมาลาเรีย ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า การจัดทำหนังสือเดินทางราชการ และเปิดบัญชีธนาคาร ณ กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ และการรับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดต่อ ซึ่งครอบคลุม สิบเอ็ด โรค ได้แก่ ไข้เหลือง ไข้กาฬหลังแอ่น อหิวาตกโรค ไวรัสตับอักเสบเอ ไทฟอยด์ หัด คางทูม หัดเยอรมัน และบาดทะยัก ไอกรน คอตีบ ด้านการฝึกเตรียมการก่อนวางกำลัง กำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง ได้รับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ ยี่สิบเอ็ด งานการฝึก ได้แก่ หนึ่ง การฝึกของผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง จำนวน สอง งานฝึก สอง การฝึกของฝ่ายอำนวยการ จำนวน ห้า งานฝึก สาม การฝึกอบรมภาษาอังกฤษ จำนวน สาม งานฝึก สี่ การฝึกอบรมความรู้ด้านการรักษาสันติภาพ จำนวน หก งานฝึก ห้า การฝึกเตรียมความพร้อมก่อนวางกำลัง โดยปฏิบัติตามมาตรฐานของสหประชาชาติทั้ง ห้า ขั้นตอน รวมทั้งยังได้นำกฎการใช้กำลังในภารกิจอันมิส อาณัติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ มาใช้จำลองสร้างสถานการณ์ฝึก รวมทั้งมีการประเมินผลกำลังพลทุกนาย ว่ามีขีดความสามารถและสามารถปฏิบัติภารกิจได้ตรงตาม Statement of Unit Requirement เอส ยู อาร์ หรือไม่ การจัดการฝึกได้กำหนดไว้ สอง งานการฝึกได้แก่ หนึ่ง การฝึกเตรียมความพร้อมก่อนวางกำลัง Unit School ของหน่วยเหล่าต่างๆ ในห้วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความชำนาญเฉพาะเหล่าตรงตามหน้าที่ พร้อมทั้งมีความรู้ด้านการรักษาสันติภาพ สอง การฝึกรวมการ เป็นการฝึกกำลังพลในรูปหน่วยทั้งหมด ในการปฏิบัติงานและการรักษาสันติภาพ รวมทั้งการฝึกตามกิจยุทธวิธีรักษาสันติภาพให้กับกำลังพลทุกระดับ ทั้งผู้บังคับบัญชา ฝ่ายอำนวยการ และส่วนปฏิบัติงาน ให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างประสานสอดคล้อง และมีความพร้อมในการไปปฏิบัติหน้าที่ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ทั้งนี้กำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง มีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ และขีดความสามารถ สำหรับการผลัดเปลี่ยนกำลัง เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพบก กองทัพไทย และประเทศไทย We are the standard.